ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ xSpoofer อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานปลดแบนในส่วนของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมเครื่องที่ลง Windows มาใหม่เลย clean ๆสำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมาสอนใช้งานกันก่อน อันดับแรกนะครับ โหลดมาแล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้ให้ให้ทำการลง WinRAR ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็กด Run Admin ลงไปเลย สามารถโหลดได้ที่ห้องดาวน์โหลดก็แปะไว้ให้แล้ว จากนั้นพอเราได้เป็นตัวไฟล์มาเนี่ยในโฟลเดอร์แบบนี้เราก็ทำการคลิกขวา คลิกขวาเสร็จแล้วก็มาที่ WinRAR ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นไปที่ extract to xSpoofer หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นในส่วนของโฟลเดอร์แบบนี้มากดเข้าไปเลย ในส่วนของ Antivirus นะครับสำหรับอันดับแรกเวลาเราโหลดมาครั้งแรกเนี่ย เราจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือปิดตรง Windows Security ตรงนี้ไว้ก่อน วิธีปิดก็กดเข้าไป จากนั้นไปที่ Virus and Threat Protection นะครับ จากนั้นก็ Setting ตรงนี้ Real Time ตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น Off จากนั้นในส่วนของ Exclusion ตรงนี้นะครับ จะ Add หรือว่า Remove ก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากปิดนะครับ แต่แนะนำให้ทำไว้ก็คือเรากด Add ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ Folder จากนั้นไปที่ Download จะกดเลือก Select Folder ตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะกดเข้าไปในส่วนของโฟลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน จากนั้นก็กด select ไป ก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นหลังจากเราเปิดหรือปิดตัวนี้ก็จะไม่มีผลแล้ว เพราะว่ามันจะไม่สแกนในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ลบแล้ว แล้วก็ปิดไปได้เลย ก็เช็คดูว่าตรงนี้ real time ปิดไปหรือยัง แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นอันนี้กรณีที่ใช้งานครั้งแรกนะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด แล้วก็ในส่วนของเอ่อติดตั้งเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ Tool ก่อนครับ จากนั้นก็ลง ดี เอ็กซ์ Web Setup อันนี้ก็คือ Windows ลงมาแบบใหม่ๆเลย แล้วก็ในการลง Windows มาแล้วเนี่ยต้องไปอัปเดต Windows ให้เป็นทุกอย่างล่าสุดก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปในตรงนี้แล้วก็เช็คอัปเดต จากนั้นก็กดติดตั้งไปเลยแล้วก็รอนะครับ ระหว่างรอเนี่ยเราสามารถเข้ามาลง วี ซี ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือคลิกขวา WinRAR แล้วก็ extract to Virtual C จากนั้นก็ได้โฟลเดอร์มาแบบนี้ พอได้โฟลเดอร์มาแบบนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็ install all นะครับ ให้เลือกคลิกขวาแล้วก็ run admin แล้วก็กด yes ก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็ให้ทำการรอนะครับ อ่า โอเค ดี เอ็กซ์ Setup เสร็จแล้วก็กดปิดไปได้เลย อ่าตอนนี้ก็คือการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วทีนี้หลังจาก Windows สิบเอ็ด เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ เอ่อกรณีใช้งานครั้งแรกนะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด ให้เรารันโปรแกรม More Info นะครับแล้วกด Run Anyway ไป แล้วก็กด Yes จากนั้นเนี่ยก็ใส่คีย์เข้าไปปกติเลยครับ วิธีใส่คีย์นะครับ ก็ถ้าซื้อมาจากบอทแล้วเราก็จะได้คีย์แล้วก็มาใส่นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ ก็คือกด Copy แล้วก็ Ctrl C Ctrl V รันแล้วก็กด Login Now เข้าไป นะครับ จากนั้นเนี่ยคีย์เนี่ยก็คือจะใช้ได้แค่ หนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะครับ หนึ่ง เครื่องต่อ หนึ่ง คีย์ก็คือเวลาเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะใช้ได้แค่กับเครื่องนี้ละถ้าเกิดเราไปใช้กับเครื่องอื่นก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ หนึ่ง เครื่องต่อ หนึ่ง คีย์ สมมุติเราลง Windows ใหม่เนี่ยต้องทำการซื้อคีย์ใหม่ไหมครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ สามารถใช้คีย์เดิมได้เลยกรณีที่เป็นเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่ากรณีถ้าเกิดคุณจะย้ายไปใช้เครื่องใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้คีย์ใหม่เท่านั้นนะครับ ในส่วนทีเนี้ยทำยังไงต่อ เราเข้ามาแล้วในหน้าโปรแกรม อันดับแรกครับ run fix FiveM fix remove Hyper-V รันไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ย้ำนะครับสำหรับคนที่ลง Windows มาใหม่และทำครั้งแรก อันนี้กรณีสำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แต่ Windows สิบ เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลย หลักการเดียวกันก็กดแค่ remove Hyper-V แต่ว่าเราไม่ต้องมารันตรง load driver error นะครับ กรณีถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด เนี่ยครั้งแรกอาจจะต้องรัน load Windows เอ่อ load driver error ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กดรันไปเหมือนกัน อ่ะโอเค ถ้าเกิดขึ้นว่า success ทั้งสองแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดปิดโปรแกรมไป แล้วก็รีคอมหนึ่งรอบนะครับ รีคอมนี่หมายถึง restart คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ไปลง Windows ใหม่ จากนั้นกด restart ไป อ่าทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะครับ หลังจากเราทำการ restart คอมเสร็จแล้วนะครับ อันดับถัดไปต้องทำอะไรต่อ จากนั้นกรณีเครื่องที่ยังไม่ได้โหลด FiveM นะครับ ก็ให้ทำการเข้าไปโหลด FiveM ก่อน ก็ไปที่ FiveM dot net แล้วก็ดาวน์โหลดตรงสีชมพูตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด ตรงนี้ไป ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นโหลดมามุมขวาบนให้เรากดตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค มาละ เดี๋ยวลบออกไปก่อนอันนึง จากนั้นให้ทำการ เข้าโปรแกรมตัวปลดแบนก่อนนะครับ กรณีที่ว่าเเราอยากได้ตัวโปรแกรมเนี่ยไปอยู่หน้าจอทำยังไงก็คือลากออกไปเลยไม่ใช่นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก Show More Option ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกที่ Send to Desktop นะครับ ตรงนี้ก็จะได้มาเป็นไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว โดยที่เรา เอาไฟล์เอาไฟล์เนี่ยวางไว้ที่เดิม แล้วก็ไม่ต้องลากออกมาข้างนอกครับ เพราะว่ากรณีที่เกิดว่าเวลาเราลากออกมาไว้ข้างหน้าจอเนี่ย คือหน้าจอของเรามันไม่ได้เหมือนกันที่แบบว่ามันอาจจะเป็นไดรฟ์ C ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่า ในตำแหน่งของการที่โปรแกรมเวลารันแล้วมันจะค้นหา path ของตัวนี้นะครับ ก็คือที่อยู่ของถ้าเกิดไม่ใช่มันเป็นของ ไดรฟ์ C โดยตรงอ่ะ มันจะทำให้ดาวน์โหลดไม่ได้ หรือว่าโปรแกรมไม่สามารถมีสิทธิ์เข้าถึงอะไรประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่จำเป็นต้องเอาไว้ในดาวน์โหลด หรือ ไดรฟ์ C หรือไดรฟ์ D อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้แตกไฟล์ไว้ที่หน้าจอเลย ถ้าเกิดอยากได้โปรแกรมมาไว้ที่หน้าจอก็ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือก Show More Option ตรงนี้ แล้วก็ทำการกด Send to แล้วก็ที่ไปที่ Desktop จากนั้นพอไปที่ได้โปรแกรมแล้วนะครับ เราก็มาแค่คลิกขวา Run Admin กด Yes ไปครับ แล้วก็ปิดโฟลเดอร์ตรงนี้ไปเลย ก็คือคีย์ตรงนี้จะจำไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำการลบหรือใส่ใหม่ ยกเว้นแต่ว่าคีย์นี้หมดอายุใช้งานไปแล้วก็ให้ลูกค้าได้ทำการซื้อใหม่ แล้วก็ลบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราทำการกด Login Now เข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะมารันตัวปลดก่อนนะครับ อันดับแรกสำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกหรือว่าทำตามขั้นตอนอยู่ก็ให้ทำตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะกรณีที่ไม่ได้ลง Windows ใหม่ หรือว่ามี FiveM ที่ติดตั้งอยู่ ให้ทำการกด FiveM Clean ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือกดครั้งหนึ่งแล้วเราก็กด Run ตรงนี้ไป จากนั้นพอรันเสร็จแล้วถ้าเกิดขึ้นว่าผมจะรันให้ดูก่อนนะครับ กรณีที่ว่ารันแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ Error Code ลบหนึ่งก็คือว่าในคอมเราเนี่ยยังไม่ได้มี FiveM ติดตั้ง หรือเรายังไม่ได้มีประวัติการเข้า FiveM ให้ทำการเข้า FiveM ก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ออกมากดรันจะลบได้ปกติ จากนั้นพอเรากดลบไปแล้วให้ทำการไปที่ FiveM Unban นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Spoof Hardware ก็กดรันไปเลย แล้วก็อันดับที่สองก่อนเข้าเกม อยากให้ลูกค้าได้เช็คก่อนนะครับว่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวพูดถึง Error ตรงนี้ก่อน กรณีที่ขึ้นว่า a driver cannot load this device นะครับ หรือว่าขึ้นว่า cannot load driver ตรงนี้นะครับ ให้ทำการกด cancel ไป แล้วก็มาที่ในส่วนของ Win Security ตัวนี้นะครับ ตัวสแกนไวรัสตรงนี้ แล้วก็ให้มาทำการที่ตรงที่ device security จากนั้นตรง core isolation นะครับ ให้ทำการกดคลิกเข้าไป แล้วจาก memory integrity เป็นเป็น on ให้ปรับเป็น off นะครับ จากนั้นพอปรับเป็น off แล้วเนี่ย ให้ทำการปิดโปรแกรม แล้วก็รีคอมหนึ่งรอบก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูวิธีต่อนะครับ หลังจากเรารีคอมไปเมื่อสักครู่แล้วให้ทำยังไงต่อ ก็ทำการมาที่ Windows Security ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ Virus Threat and Protection ก็ทำการ Setting Real Time ปิดไปก่อนนะครับ ครั้งแรก หรือจะไม่ปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คืออยากให้ปิดไว้ก่อน จากนั้นในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับ รันโปรแกรมเหมือนเดิม คลิกขวา Run Admin แล้วก็กด Yes ไปนะครับ แล้วก็กด Login เข้าปกติ ในส่วนตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคีย์กับ Rockstar ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ปิดใช้งานหลังจากที่ทำคลิปเสร็จอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่เวลาผมทำคลิปต่างๆ ก็จะชอบมีแบบเอา Rockstar ไปใช้ พยายามเอาคีย์ไปเข้า ซึ่งไม่จำเป็นต้องพยายามนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้อยู่แล้ว ผมทำมาเป็นไกด์ให้เฉยๆนะครับ อ่ะเข้าโปรแกรมเอ่อกันต่อเลย จากนั้นพอโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทำการกด FiveM Unban แล้วก็กด Run ไปเหมือนเดิม Starting Waiting แล้วก็รอนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการโหลดอยู่ เอ่ออยากจะบอกก่อนนะครับ สถานะตรงนี้คือเป็นการสถานะแสดงในของการโหลด driver จากเซิร์ฟเวอร์ของทางร้านเข้าสู่คอมของลูกค้านะครับ ไม่ได้หมายถึงว่า ขึ้นสีเขียวแล้วเนี่ยทำไมผมเข้าเกมแล้วยังโดนแบน คือมันไม่ได้การันตีว่าแค่ขึ้นข้อความสีเขียวแล้วคือมันการแบบโปรแกรมมันพัฒนามาในการที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลฮาร์ดแวร์เฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามารันเพื่อแบบว่าป้องกันโดนแบน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรันเขียวปุ๊บไม่มีโดนแบนแล้วไม่มีทางโดนแบนแล้ว คือมันต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าการโดนแบน FiveM เนี่ยมันอยู่ในที่หลายปัจจัยนะครับ ในปัจจุบันที่โดนแบนกันก็จะมีโดนแบนทั้ง ไอ พี หรือ Discord หรือบางอย่างที่รันอยู่ในตัวของเอ่อ background process นะครับ ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะไปลงการ ซี เอ็ม ดี ต่างๆ มา มีการแก้ไขในส่วนของ Register ต่างๆ นู่นนี่นั่น ก็จะทำให้ค่า Register ตรงนั้นเปลี่ยนไป และเวลาเราโดนแบนเนี่ย มันก็จะทำให้ FiveM เนี่ยเก็บค่าตรงนั้นไปแล้ว หรือว่าการที่เราเข้าเกมทุกครั้งเนี่ย แล้ว FiveM มีการตรวจเจอเนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้าโดนแบนเรื่อยๆ โดนแบนเรื่อยๆ ต่อให้คุณจะเปลี่ยน ไอ พี ต่อให้คุณจะเปลี่ยน Rockstar ใหม่เป็น สิบ ไอ ดี หรือจะรี ไอ พี เป็น สิบ รอบ ไม่ว่าจะรีในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ก็คือจะโดนแบนเหมือนเดิม เพราะว่าการแก้ไข Register Key นี้มันไม่สามารถแก้ไขกลับคืนมาได้ ต่อให้คุณมีไฟล์ที่เขียนว่า Restore Register Key เป็น Default เหมือนเดิมเบื้องต้น ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือลง Windows ใหม่เท่านั้นนะครับ จากนั้นก่อนจะเข้าเกมเนี่ยเราต้องทำอะไร เราต้องรันอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือรอบที่สอง หากเรารันแล้วขึ้นว่า you are already spoofer นะครับ ก็คือแปลว่าคอมเนี่ยโหลด driver มาสำเร็จแล้ว อ่ะ ก็คือ you are already แล้วนะครับ จากนั้นให้ทำการปิดไปเลย จากนั้นในส่วนของที่เราปิดไปแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรก่อนที่จะเข้า FiveM นะครับ กรณีที่ลูกค้ามีให้มาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ user ของ Microsoft บัญชีของคอมเรานั่นเองว่าเป็น local หรือว่าเป็น Microsoft Account จากนั้นในส่วนของบัญชีเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นว่า local account เนี่ย ก็คือถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเกิดกรณีใครที่เข้าเมลอยู่ มันจะมีตรงนี้นะครับ จาก sign in with Microsoft เอ่อ Microsoft account มันจะเป็น sign in with เอ่อ local account นะครับ ให้เราทำการกดไป หนึ่ง ครั้ง แล้วมันก็จะขึ้นว่าให้เราใส่ PIN ของคอม กรณีที่ใครไม่มี PIN ของคอม มันก็จะเป็นรหัสผ่านของอีเมล ก็ทำการกดไป แล้วก็กด sign in รอบหนึ่งมันจะออกจากระบบนี้ก็ให้เรากดกลับเข้ามาหน้าจอเรารอบหนึ่งก็เหมือนเราเลือก user คอมใหม่นะครับ จากนั้นพอขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเป็น local account เสร็จแล้วทำอะไรต่อ กรณีที่ on Discord ไว้อยู่นะครับ ก็ให้ดูว่า ในตัวของ Discord เนี่ยเราได้ทำการเชื่อม FiveM ไว้ไหม ถ้าเกิดว่าในส่วนของ Authorize ถ้ามันมี FiveM เชื่อมอยู่ให้ทำการกดอนุญาตเชื่อมต่อยกเลิกนะครับ เอาออกนะครับ จากนั้นให้มาดูที่มุมขวาล่างนะครับ กรณีที่ว่าจะมีบางคนนะครับ run Steam ไว้หรือว่า Epic Game อะไรก็ตามแต่ให้ทำการคลิกขวาแล้วก็กดเลือกออกนะครับ ก็คือกรณีนี้ลูกค้าไม่ได้ on ทิ้งไว้อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ก็คือ Steam แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะ run อยู่ปุ๊บมุมขวาล่างสมมุตินะอันถ้าเกิดเข้าระบบแล้วมันจะอยู่มุมขวาล่าง ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกกดออกไป ก็คือปิดให้มันไม่มี Steam ขึ้นตรงนี้เลย ส่วน Discord เนี่ยผมอาจจะแนะนำนะครับ ให้ถ้าเกิดใครที่ run Discord Canary Discord พี ดี บี ให้เหลือไปแค่ Discord หลักแบบนี้เท่านั้นที่เหลือกดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการยกเลิกเชื่อมต่อ Discord กับ FiveM ทุกครั้ง ทุกครั้งในการเปลี่ยน Rockstar หรือปลดแบนเนี่ยลูกค้าจะต้องทำการรีคอมก่อนหนึ่งรอบนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บโดนแบนปุ๊บแล้วไปเปลี่ยน Rockstar เข้ามาเลย อันนี้จะเป็นการทำให้โดนเก็บประวัติโดนแบนซ้ำและทำให้ปลดไม่ออกด้วยนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราทำการ run โปรแกรมเสร็จแล้วโหลด driver เสร็จแล้วให้มาลง FiveM ครับ กรณีที่ยังไม่ได้ลง FiveM นะครับ ก็คือคอมเครื่องนี้เป็นการลง Windows มาใหม่ๆเลย Windows สิบเอ็ด ก็ติดตั้ง FiveM ให้ดูกันสดๆไปเลย จากนั้นในส่วนที่อ้าวแล้วทำไมมันเด้งโฟลเดอร์แบบนี้ผมต้องทำยังไงครับ ก็ให้เราทำการไปที่เราติดตั้ง FiveM ไว้นะครับ ว่าเราติดตั้งไว้ที่ไหน อย่างเช่นโดยปกติทั่วไปแล้วถ้าเกิดคนที่ลงไว้ใน Drive C นะครับ ก็อยู่ใน Program Files Steam แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น Steam App นะครับ แล้วก็ไปที่ Common จากนั้นก็ จี ที เอ แล้วก็เลือก จี ที เอ ไฟล์ตรงนี้ปกติเลย ส่วนใครที่ลงไว้ใน D นะครับ มันจะเป็น Steam เอ่อ Library นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตรงนั้น แล้วก็จะมีให้เลือก Steam App แล้วก็ Common เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือก จี ที เอ เหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยก็รอโหลดสักครู่หนึ่ง ก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าปัจจุบันในการที่โดน FiveM แบนเนี่ยมันก็มีในหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนแค่ Rockstar หายไหม หรือว่าเปลี่ยน Steam เปลี่ยนดิสเปลี่ยน Rockstar แต่ไม่ run ตัวปลดได้ไหม ก็คือปัจจุบันไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า FiveM ได้มีการเก็บ log ก็คือ log ในส่วนของ Hardware Info ก็คือพวกฮาร์ดแวร์เลขต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ Discord User ไอ ดี นะครับที่เป็น ไอ ดี ของ Discord เราเลยนะครับ ไม่ใช่พวกอีเมลที่เราเข้านะครับ แต่ว่ามันจะมีเลข ไอ ดี ของ Discord นั้นๆอยู่ ซึ่งการปลดแบนในปัจจุบันที่จะเห็นผลที่สุดเลยก็คือในการลง Windows ใหม่ทำไมเราต้องลง Windows ใหม่แล้วเราไม่ลงได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าทำได้นะครับ แต่ว่าคอมของคุณเนี่ยจะต้องไม่เป็นการที่โดนแบนในส่วนของ อื่นๆ หรือไม่เคยลง setting หรือไปแก้ไขอะไรต่างๆ หรือใช้โปรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคอมใหม่ๆอย่างเงี้ย รีใหม่ๆมาอย่างเงี้ย กรณีแบบอ่าเข้าเกมแล้วลืมรันโปรแกรม อันนี้ก็แค่เปลี่ยน Rockstar ก็หายแล้วนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดไปเล่นโปรโดนแบนหรือลงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับการแก้ไขอื่นๆต่างๆ ที่มี service ในคอมเราเนี่ย มันจะทำให้การทุกอย่างโดนเก็บค่าไปหมดแล้ว เหตุผลที่เวลาเราเข้าไปอีกรอบนึงทำไมเราปลดไม่ออกทำไมเราโดนแบน ซึ่งวิธีแก้ไขได้ก็คือลง Windows ใหม่ก็คือต้องล้างทุกอย่างใหม่หมดเท่านั้นนะครับ ทางร้านก็ทำการลงให้ฟรีไม่ได้คิดค่าบริการนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าทำไม่เป็นนะในส่วนนี้นะครับเราก็ใส่ Rockstar ถ้าเกิดกรณีซื้อจากของทางร้านนะครับ ก็จะได้อีเมลประมาณนี้ อันนี้เป็นปัจจุบันของทางร้านก็จะเป็นอีเมลของทางร้านเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเข้ามาแล้ว เอ้ยทำไมมันขึ้นสีแดงนี่มันคืออะไรหรอครับ ก็คือให้เรากด Return to Sign in ครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ทำการ Sign in ใหม่ ในส่วนนี้เราก็จะได้เว็บเมลมาอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ซื้อจากทางร้าน ก็เข้าไปเลย ร้านจะส่งให้ตลอด ปุ๊บ อ่ะ อันดับแรกก็ใส่ปกติเหมือนเดิม แล้วทำไมให้เว็บเมลมาคือทำอะไรหรอครับ ก็คือเอาไว้รับ โอ ที พี หรือเรียกว่า Verification Code นะครับ ก็คือโค้ดสำหรับรหัสยืนยันในการเข้า อ่ะ เราก็กดอันนี้ปุ๊บ แล้วก็เข้าไป Copy วางปกติ จากนั้นก็ปิดไปได้เลยครับ เพราะว่าเราได้มาแล้ว มันใส่เพียงแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้ต้องกด allow ไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการในส่วนของ เอ่อ Windows Firewall นะครับ ก็คือที่ FiveM มีการถามเนี่ย เราเป็นเราลง Windows มาใหม่ แล้วก็ clean ทุกอย่างมาใหม่ FiveM ไม่ได้ตรวจเจอละ อ่ะ ว่าเราไม่ใช่เครื่องเก่าละ พอเรารันตัว spoof ไปด้วยละ ก็คือเหมือนเครื่องใหม่เหมือนเครื่องใหม่ครั้งหนึ่ง ก็ให้ FiveM เนี่ยจำข้อมูลใหม่เราไปเลย จากนั้นก็ทำการกดลงเซิร์ฟปกตินะครับ แล้วก็อยากจะอธิบายนิดนึงในส่วนของตรงฟังก์ชันนี้นะครับ ว่าคืออะไรทำไมต้องติ๊ก หรือไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ Fix ยู ไอ Lag ตรงนี้ก็คือ สมมุติว่าในส่วนของที่ลูกค้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ แล้วมี เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเข้าต่อทำไมอันแรกต้องติ๊กไหมครับ หรือว่าไม่ต้องติ๊กก็ได้จำเป็นไหมหรือไม่จำเป็น ในส่วนนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่ากรณีคอมของคนที่การ์ดจอไม่ได้แรงเท่าไหร่ สเปคไม่ได้แรงเท่าไหร่ ให้ทำการติ๊กตรงนี้จะช่วยในส่วนของเวลาเปิด ยู ไอ มันจะเร็วนะครับสำหรับคนที่เปิด ยู ไอ ช้า หรือว่ามีการหน่วงในการเปิด ยู ไอ เวลาอย่างเช่นไปเล่นประเทศที่คนเยอะๆ แล้วยืนกระจกกันเปิดกระเป๋าขึ้นมา โอ้ยกว่ากระเป๋าจะขึ้นดูแหลกๆค้างๆ กรณีติ๊กตรงนี้ไปก็จะช่วยได้นะครับอ่า จากนั้นให้ทำการลงเซิร์ฟ test เลย ของทางร้านก็มีนะครับ เพียงพิมพ์แค่ว่า xSpoofer ก็จะเห็นเลยตรงนี้นะครับ หากกรณีที่ไม่เห็นนะครับ ให้ลูกค้าลองกดที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติ๊กภาษาไทยอยู่ให้ติ๊กภาษาไทยออกเออประเทศไทยออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปได้เลย Connect เรียบร้อยครับ เท่านี้หากกรณีโหลดแบบนี้แล้วก็คือเข้าเซิร์ฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการการปลดแบนก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ใครที่สนใจปลดแบนก็สามารถดูได้ใน Discord xSpoofer เลยนะครับ บริการให้มา หนึ่ง ปีกว่า ปลดแบนได้ทุกรูปแบบหากคุณทำตามคำแนะนำ สวัสดีครับ
ในวันที่ไม่มีเธอ